เอาละครับผมมากลับมากันต่อสำหรับ Heavy Weapon กัน Direct กัน ก็หลังจากคลิปก่อนเสียงมันอาจจะดังไปหน่อยนะ เพราะว่าพี่อ่านไปแบบว่าเกือบจะประมาณกี่คลิปวะ5 คลิปเลยนะ 5 คลิป โอเค มาครับผม เอาอะไรดี เอา เลเซอร์แล้วกัน เลเซอร์เหมือนเดิมครับ เอาไปเรื่อยๆด่าอะไรอ่ะ ซัมมา ซัมมามาด้าอะไรสักอย่าง เหมือนคล้ายๆชื่ออะไรครับ มีเครื่องบินอะไรใหม่ไหม เฮ้ยนี่ไงบอลลูน โหบอลลูน เคยเล่นไปครั้งหนึ่งอ่ะ มันบอกว่ามันได้คะแนนเยอะแต่มันมีข้อเสียคือพลังมันนะ ไป นี่เวฟโฟนแบบบนบ้า โอเค จะตั้งใจเลย อุ้ย โอเค พยายามจะไม่ตายนะ โอ้ยเฮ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 ้ย โอ้ยเยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะมาก เยอะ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 โอ้โหเยอะมาก เฮ้ยเนี่ยมีอินเดียด้วยอ่ะ อุ้ย จากไหนวะเนี่ย นี่ โอ้ยโลฉัน อุ้ย เฮลิคอปเตอร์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  อุ้ยโทษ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  โอเค ยิงก่อนเลย เอา Mega Laser ก่อน นิวเคลียร์ เยอะ เยอะ นี่ไง เฮ้ย มีไดโนเสาร์ด้วย นี่มีไดโนเสาร์ด้วยว่ะ โอเค อ๋อ นี่สี่เฮ้ยนี่ไงเครื่องบินคะแนนเยอะมาก ดีที่มันมาทันก่อน เออ ทันเสร็จ โอ้โห นี่ต้องระวัง นี่ไง ข้อเสียไอ้ตัวนี้แหละ ค่อยๆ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  หลบไม่ได้ เฮ้ย มีไดโนเสาร์ ยุคนี้มีไดโนเสาร์ได้ไงวะเนี่ย โอ้ยโลพะโลหายแล้วโอ้ โอ้ไม่เอานะ โอ้ย <laughs> จะหลบยังไงวะเนี่ยโอ้ย ยิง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  โอเคโล่มาแล้วโล่สอง โอเค ลบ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  วางวางยิงยิงยิง อู้ เฮลิคอปเตอร์ เครื่องบินเครื่องบิน เออ นี่ ที่หัวไฟระเบิดด้วยว่ะ ต้อง save นิวเคลียร์เยอะ ไปถึงบอลแล้ว เดี๋ยวส่งคอปเตอร์อีก มาแล้ว คราวนี้เป็น คองเลย โอ้โหนี่ระวังเลย เออชนะ มันโดดไปโดดมาเนี่ยแล้วก็ส่งยิงไปซ้ายด้วย อู้เหนื่อย เย่